สวัสดีครับ วันนี้มาลองใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า AI Mirror นะครับผมจากทาง Botnoi ซึ่งตอนนี้มีบน Play Store ก่อนนะครับ แต่ก็จะตามมาบน App Store ในอนาคต เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองใช้เนาะ
คำแนะนำเกี่ยวกับแอป รายชื่อแอป
ตอนนี้ปลดล็อกมาแล้ว แล้วผมก็ไปหาแอป
Be My บรา Be My Is
อยู่ไหนเนี่ย
บังทาบัตอาร์ดีโอเอโมบายอาร์บุช AI Mirror
นี่ครับ AI Mirror นะครับ สะกด AI เว้นวรรค MIRROR ของทาง Botnoi นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลองเข้าไปใช้ดู 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ตอนนี้ผมใช้งานร่วมกับ TalkBack นะครับปึ๊บ
AI Mirror
ผมใช้ Android 12 อยู่เองนะ แต่ทดลองแล้ว Android 14 ก็ใช้ได้นะครับ ต้องลงชื่อเข้าใช้ทำตามขั้นตอนเขาสักนิดนึงนะครับ ผมอยู่ในหน้าหลักแล้ว เดี๋ยวเราสำรวจหน้าหลักกันก่อน
ปุ่มตรวจสอบหน้าหลักส่วนหัว
หน้าหลักของเขาก็จะมีเมนูก็คือผม 1 นิ้วปัดขวามานะครับ ผมใช้เสียงกัญญาเนาะ
ปุ่มตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้าแต่สองครั้งเพื่อไปที่หน้าตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้า
ตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้าอย่างที่ 1 ละ
ปุ่มแนะนำเสื้อผ้าแต่สองครั้งเพื่อไปที่เมนูแนะนำเสื้อผ้า
โอ้แนะนำเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับว่าเสื้อเข้ากับกางเกงไหม ชุดเดรสหรือเสื้อเข้ากับกระโปรงไหมอย่างเงี้ยครับผม
ปุ่มตรวจผิวหนังแต่สองครั้งเพื่อตรวจความผิดปกติของผิวหนัง
ตรวจความผิดปกติของผิวหนัง โอ้จำได้ไหมครับที่ทาง หน่วยงานเรานะครับเคยบอกว่าตอนนี้กำลังร่วมพัฒนากับทาง Botnoi เนาะทาง Botnoi ก็ได้ลองพัฒนาและออกมาให้ลองใช้กันแล้วด้วย
ปุ่มสอบถามข้อมูลอื่นๆแต่สองครั้งเพื่อไปที่เมนูสอบถามข้อมูลอื่นๆ
สอบถามข้อมูลอื่นๆอันนี้ก็น่าสนใจเนาะ
ปุ่มขอความช่วยเหลือแต่สองครั้งเพื่อโทรหาอาสาสมัคร
มีสอบถามข้อมูลอื่นๆ ซึ่งบางฟีเจอร์ปัจจุบันก็จะใช้งานได้แล้ว บางฟีเจอร์ก็อาจจะมีการเขาเรียกว่ายังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่
ไม่มีป้ายกำกับส่วนหัว
อ้าว เนี่ยก็ยังมีตรงนี้นิดนึงนะ ก็ปุ่มไม่ป้ายกำกับอย่างเงี้ย
ปุ่มตั้งค่าแต่สองครั้งเพื่อไปที่เมนูตั้งค่าส่วนหัว
อันนี้คือปุ่มตั้งค่าด้วย
ปิดโปรแกรมพันนะปุ่มตั้งค่าแต่สองครั้งไม่มีปุ่มขอความช่วยเหลือแต่สองครั้ง
โอเคหมดละ ก็จะมีในบางเมนูนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยเนาะ
ไม่มีปุ่มตั้งค่าแต่ไม่มีป้ายกำกับส่วนหัว
เนี่ยไม่มีป้ายกำกับส่วนหัว เดี๋ยวก็ทางทีมงานนักพัฒนาของทาง Botnoi ก็คงจะได้แก้ไขในอะไรที่ยังไม่มีป้ายกำกับเพิ่มเติมด้วย อันนี้ผมก็มาขอลองด้วยนะครับ ผมจะลองสักเมนู 2 เมนูแล้วกัน
ปุ่มขอปุ่มสอบปุ่มตรวจผิวหนัง
เอาอะไรดี
ปุ่มแนะนำเสื้อผ้าปุ่มตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้าแต่สองครั้งเพื่อไปที่หน้าตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้า
ตอนนี้ บนโต๊ะ มีเสื้อทำงานของผมอยู่นะครับ เป็นเสื้อฟอร์มของที่ทำงาน ซึ่งมีโลโก้และเขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษอยู่ด้วย แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับ ผมกดเข้าไปที่ตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้าครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
ถ่ายภาพชุด
เขาจะมีการขออนุญาตเข้าถึงสิทธิ์นะครับ เข้าถึงกล้องเข้าถึงไมค์ก็ถ้ามีการขอก็อนุญาตนะครับ แล้วก็เลือกในระหว่างใช้งานแอปเนาะเราก็ปัดขวามา
ถ่ายภาพชุดส่วนหัว
ถ่ายภาพชุดส่วนหัวปัดขวามา
ปุ่มสลับกล้องขณะนี้คุณกำลังใช้กล้องหลังแต่สองครั้งเพื่อสลับไปใช้กล้องหน้า
เราสามารถสลับกล้องเนี่ยครับ1นิ้วแตะ 2 ครั้งก็เปลี่ยนเป็นกล้องหน้า ตอนนี้เนี่ยแต่เขาไม่พูดใช่ป่ะ
ถ่ายภาพปุ่มสลับกล้องขณะนี้คุณกำลังใช้กล้องหน้าแต่สองครั้งเพื่อสลับไปใช้กล้องหลัง
ถ้ากดแล้วบอกว่าตอนนี้สลับไปใช้กล้องอะไรเลยก็ดีเนาะอย่างตอนนี้ถ้าผมกลับไปใช้กล้องหลังเพราะผมต้องใช้กล้องหลังนะ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บอันนี้ก็อย่างฝากทางทีมงานด้วยแล้วกันว่าถ้ากดแล้วมันบอกด้วยว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นกล้องหลังแล้วหรือว่าผมใช้บันทึกหน้าจอมันเลยไม่พูดเดี๋ยวค่อยลองอีกทีนะครับผมแต่ตอนนี้มันไม่พูด
ถ่ายปุ่มสลับกล้องขณะนี้คุณกำลังใช้กล้องหลังแต่สองครั้งเพื่อสลับไปใช้กล้องหน้า
ตอนนี้กล้องหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องปัดซ้ายแล้วปัดขวากลับมาก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้ผมเป็นกล้องหลังอยู่ คราวนี้ผมปัดขวามา
ปุ่มถ่ายภาพแต่สองครั้งเพื่อถ่าย
ปุ่มถ่ายภาพนะครับผมตรงเนี้ย ผมตั้งข้อสังเกตว่าเสียงแชะไม่มีทำให้เราไม่รู้ว่าตอนนี้เรากดถ่ายไปหรือยังเมื่อเรา1นิ้วแตะ2ครั้งเดี๋ยวผมจะยกให้สูงขึ้นนะครับแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่ปุ่มถ่ายภาพอาจจะเห็นขาผมหรือเปล่าไม่รู้นะ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ เนี่ยเสียงแชะมันไม่มีทำให้เราไม่รู้ว่ามันถ่ายแล้วแต่จริงๆถ่ายแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมปัดซ้ายมา
กรุณารอสักครู่
เขาก็จะบอกว่ากรุณารอสักครู่นะครับ
ผลการตรวจสอบสีและลวดลาย
แล้วผลการตรวจสอบที่เขาส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ดังนั้นต้องต่อเน็ตนะครับผลออกมาแล้วปัดขวามา
ประมวลผลเสร็จสิ้น
นะครับปัดขวามา
เทเทเนเทเทเทเนยูโรเทเทเนเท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 
เนี่ยอาการนี้เกิดขึ้นแม้กระทั่ง <laughs> ตอนนี้เราทำจริงก็เจอคือตอบกลับมาคือ Unicode ผิดเป็นเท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 ผมก็ลองใหม่นะ
ปุ่มยืนยันแต่สองครั้งเพื่อกลับ
คุณยืนยันปุ๊บเขาก็จะพาเรากลับมาที่หน้าหลักใหม่
หน้าหลักปุ่มตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้าแต่สองครั้งเพื่อไปที่หน้าตรวจสอบสีและลวดลายเสื้อผ้า
ผมก็ กดตรวจสอบสี
ถ่ายภาพชุด
แล้วก็ไปถ่ายภาพใหม่
ปิด ปุ่มกลับแต่สองครั้งถ่ายภาพชุดปุ่มสลับกล้องปุ่มถ่ายภาพแต่สองครั้งเพื่อถ่าย
ปุ่มถ่ายภาพใหม่นะครับผมเริ่มต้นขั้นตอนใหม่กรณีคุณเจอเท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 แสดงว่าเขายูนิโค้ดก็คือ ภาษาผิดมานะปุ่มถ่ายภาพปุ๊บ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ แล้วก็ปัดซ้าย
กรุณารอสักครู่
อันนี้คือเราถ่ายสำเร็จแล้วเสียงแชะมันไม่มีนะครับผมกรุณารอสักครู่ แล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะก็คราวนี้
ผลการตรวจสอบสีและลวดลาย
ผลการตรวจสอบสีมาแล้ว
ปิดโปรแกรม
เดี๋ยวครับ
ปุ่มยืนยันแต่สองนี่คือเสื้อโปโลสีน้ำเงินเข้มปกขาวและคลิปสีขาวที่แขนเสื้อมีป้ายสี่เหลี่ยมสีขาวมีตัว L สีน้ำเงินติดอยู่ที่ปกเสื้อชื่อแบรนด์คาโฟปักสีทองที่หน้าอก
โอ้เห็นคำสงสัยเห็นคำว่าแท็บ Foundation ไม่ครบนะครับแต่รู้ด้วยว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเบอร์ L ด้วยเพราะว่าเขาเห็นผมน่าจะถ่ายยกสูงไม่พอเพราะว่าเสื้อมันตัวไซส์เบอร์ L ผมยกแค่ประมาณไม่ถึงฟุตนะครับซึ่ง ถ้าเรา เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ
ปุ่มยืนยัน
ถ้าผมมาถ่ายที่โลโก้เลยว่าตัวเนี้ยเผื่อเอ๊ะเราต้องใส่เสื้อที่มีโลโก้ของหน่วยงานไป
หน้าหลัก ปุ่มแนะนำเสื้อปุ่มตรวจผิวหนังปุ่มสอบถาม
เดี๋ยวนะครับ
ปุ่มแนะนำเสื้อผ้าปุ่ม
คราวนี้ผมยืนสูงหน่อยก็ได้
หน้าหลักปุ่มแนะนำเสื้อผ้าปุ่มตรวจสอบสีและถ่ายภาพชุด
อันนี้เราทำหลายๆรอบได้นะทำหลายๆคราวนี้เรายกสูงเลย
ปิดโปรแกรม
เดี๋ยวนะครับ
ปุ่มถ่ายภาพปุ่มสลับกล้องปุ่มถ่ายภาพแต่สองครั้งเพื่อถ่าย
อันนี้ผมยกสูงขึ้นเยอะเลยนะประมาณ40-50 เซนละอาจจะเห็นตัวผมนั่งอยู่ด้วยเพราะผมก็ทำสื่อตอนวันอาทิตย์นะก็1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
กรุณารอสักครู่
อันนี้ลงมากลับมาที่เดิมแล้วนะครับผมกรุณารอสักครู่อันนี้ผมยกสูงน่าจะเห็นเสื้อ มากขึ้นแล้ว คือบางครั้งเราก็
ผลการตรวจสอบสีและลวดลาย
เป็นไงครับ
ทาฟาวเดชั่น
นี่
ประมวลผลเสร็จสิ้น ทาฟาวเดชั่น
อ้าว
ปุ่มยืนยันแต่สองทาฟาวเดชั่น
คราวนี้บอกแต่ Tab Foundation มาคือเขาอยากให้ผมรู้เหรอว่าอันเนี้ยเป็นเสื้อที่มี Tab Foundation นะอันเนี้ยเขาก็สกัดตัวอักษรให้ผมออกมาได้ด้วยนะเสื้อตรงแล้วจริงๆน่าจะบอกให้ครบให้แต่ก็ถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่ช่วยบอก สีและลวดลายเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับผม
ปุ่มยืนยันแต่สองครั้ง
ยืนยันไปที่ตัวต่อมาก็คือ
ปิดโปรแกรมพันหน้าจอรอบคอบอยู่ในปุ่มแนะนำเสื้อผ้าแต่สองครั้งเพื่อไปที่เมนูแนะนำเสื้อผ้า
เมนูต่อมาคือแนะนำเสื้อผ้าอันนี้อาจจะต้องมีเสื้อกับกางเกงมาแมทกันผมอาจจะยังไม่ได้สาธิตตรงนี้เนาะเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ลองแบบเป็นทางการเนาะปัดขวามาครับ
ปุ่มตรวจผิวหนังแต่สองครั้งเพื่อตรวจความผิดปกติของผิวหนัง
ตรวจผิวหนังดีกว่าครับ1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่ตรวจผิวหนังแล้วก็ปัดขวามา
ถ่ายภาพผิว ถ่ายภาพผิวส่วนหัว
ถ่ายภาพผิวส่วนหัวปัดขวามา
ปุ่มสลับกล้องขณะนี้คุณกำลังใช้กล้องหลังแต่สองครั้งเพื่อสลับไปใช้กล้องหน้า
ปุ่มสลับกล้องตอนนี้เป็นกล้องหลังอยู่ก็เหมือนกันครับเคาะเปลี่ยนกล้องได้ปัดขวามา
ปุ่มถ่ายภาพแต่สองครั้งเพื่อถ่าย
ปุ่มถ่ายภาพอย่างเดิมเลยครับมันเสียงแชะมันไม่มีอยากให้มีเสียงแชะ ผมก็เอามือผมเอาเสื้อลงก่อนนะเสื้อลงก่อน แล้วก็ถ่ายเป็นมือผมแล้วกันอันนี้มือ
ปุ่มสลับกล้องปุ่มถ่ายภาพแต่สองครั้งเพื่อถ่าย
มีแผลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ให้เขาช่วยดูให้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็
กรุณารอสักครู่
ปัดซ้ายย้อนกลับมานะครับเมื่อกดถ่ายภาพที่ปุ่มถ่ายภาพเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ปัดซ้ายมา เราทำให้เรารู้ว่ากรุณาเราสักครู่เนี่ยเราถ่ายเสร็จจริงๆ
ผลการตรวจสอบผิวหนัง
ผลการตรวจสอบผิวหนังปัดขวามา
ประมวลผลเสร็จสิ้น
ปัดขวามา
ผิวธรรมดาไม่มีแผล
เนี่ยผิวธรรมดาไม่มีแผลนะครับผมก็อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเรามีกากเกลื่อน <laughs> หรือว่าสิวหรือว่าแผลอะไรต่างๆเขาช่วยบอกเราได้แนะนำอะไรได้มั่งเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่าง
ปุ่มยืนยันแต่สองครั้งเพื่อ
ผมยืนยันไป แล้วก็
ปิดโปรแกรมพันหน้าจอรอบคอบอยู่
ไปที่
ปุ่มสอบถามข้อมูลอื่นๆแต่สองครั้งเพื่อไปที่เมนูสอบถามข้อมูลอื่นๆสอบถามข้อมูลอื่นๆสอบถามข้อมูลอื่นๆส่วนหัว
สอบถามข้อมูลอื่นๆตัวเนี้ย1นิ้วแตะ2 ครั้งปุ๊บ เนี่ยครับ
คุยเล่นปุ่ม
แล้วก็จะมีคุยเล่น
สอนใช้งานต่างๆปุ่ม
สอนใช้งานต่างๆอย่างเช่น
คุยเล่นปุ่ม
ผมคุยเล่นนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งไปแล้วปัดขวามา
คุยเล่น คุยเล่นส่วนหัว
คุยเล่นส่วนหัวปัดขวามา
กดที่ปุ่มค้างไว้เพื่อพูดคุย
ตรงเนี้ยเขาให้เรา1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่ไว้นะครับก็อย่างที่บอกไว้ครับเมนูต่างๆเนี่ยถ้าคุณใช้งานครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่าไมโครโฟนต้องกดอนุญาตและเลือกอนุญาตในขณะใช้แอปนะครับ ก็1นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้แต่เผอิญผมบันทึกหน้าจอเนี่ยถ้าผมพูดปุ๊บเสียงมันจะตัดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตผมลองพูดแล้วกันแต่ถ้าเสียงตรงนั้นตรงไหนเงียบไปเนี่ยคือ ไมโครโฟนผมถูกตัดไปเนาะผม1นิ้วแตะ2ครั้งที่2ครั้งไว้แล้วก็อาจจะถามเขาว่าคุณ เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อย เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อย
ไม่พบไฟล์เสียง
อ้าวเหรอ
คุยเล่น
เดี๋ยวนะ
กดที่ปุ่มค้างไว้เพื่อพูดคุยคุยเล่น
อ้าวเหรอ
กดที่ปุ่มค้างไว้เพื่อพูดคุย
เล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟังหน่อย
ไม่พบไฟล์เสียง
อ้าว ไม่พบไฟล์เสียงเลยเนาะอ่ะก็อาจจะตอนนี้คือลองเล่นเพิ่มเติมได้นะครับผม
สอบถามข้อมูลอื่นๆสอนใช้งานต่างๆปุ่ม
แล้วก็มี สอนใช้งานต่างๆ
ปิดโปรแกรม
อันต่อไปผมย้อนกลับออกมาอีก
หน้าหลัก ปุ่มขอความช่วยเหลือแต่สองครั้งเพื่อโทรหาอาสาสมัคร
ขอความช่วยเหลืออันเนี้ยอาสาสมัครเหมือนปัจจุบันไม่แน่ใจว่าทาง Botnoi ได้มีการ ดึงอาสาสมัครเข้ามาหรือยังแต่เหมือนยังไม่ค่อยมีนะครับผมก็ถือว่านี่เป็นตัวอย่างที่จะทำให้คุณสามารถใช้งานได้ ซึ่ง ในตัวแอป AI Mirror เนี่ยเดี๋ยวผม ถ้าเราลองไป search เนี่ยเหมือนกับตัวต้นๆมันไม่เจอเนาะเดี๋ยวยังไงก็ตามผมประสานกับทาง Botnoi ขออนุญาตวางลิงก์เพื่อเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ คนตาบอดนะครับ ได้ลองใช้งานกันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เพื่อนๆสามารถใช้งาน AI Mirror หรือกระจกวิเศษนี้ได้นี่ผมมาสาธิตเบื้องต้น แต่เขาก็ยังมีบั๊กที่ทีมงานก็จะรับเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆบอกมาแล้วเขาจะได้ไปพัฒนาให้แอปมีประสิทธิภาพมากขึ้น และได้ยินข่าวว่าจะมีบน App Store ในอนาคตนะครับ AI Mirror กระจกวิเศษจากทาง Botnoi นะครับผมขอบคุณทีมงานคุณภาพที่พัฒนาอะไรก็ให้พวกเราใช้งานกันครับ ขอบคุณมากครับ ไปละกับผมสีโชค บริการหมอคอม 1414 Plus ครับ สวัสดีครับ